อ้าวดึกเดือนนี้มาขยับแข้งขยับขาเอ็กซ์ไซส์กันหน่อยนะเพราะรายการเราเป็นรายการที่สนุกสนุกและมีสาระดีๆให้กับท่านผู้ชมอยู่แล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราเจาะข่าวเล่าขำนะทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกท่านเลยและกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ส่ง
ครับ
SMS มาไม่ได้ส่งมาก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับบางท่านที่ดูอยู่
ครับครับผม
แต่ไม่ส่งมาแล้วอ้าวดูเป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณอย่างสูงครับท่านผู้ชมครับก็ส่งมาได้เลยนะหมายเลข
ครับ
SMS ก็464 2201นะย้ำกันอีกครั้งเพียงครั้งละ3 บาทเท่านั้นเองครับท่านครับ
ครับผม
ครับผมถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีเรื่องเล่าสนุกสนุกในช่วงนี้นะครับเตรียมยกหูโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับที่หมายเลข
ครับ
029349127-8 นะครับผม
เตรียมไปเลยใครมีเรื่องเล่าขำๆนะฮะก็เตรียมจอรอคิวกันเลยทีเดียวละครับอ้าวไปเลย
ครับผม ช่วงนี้ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเข้าสู่ในช่วง เล่าเรื่องขำ
เล่าเรื่องขำช่วงแรกก็สายจากทางบ้านมากันแล้วครับ
มา
จะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรเอ่ย
อ่า ผมครับ
คุณอะไร ฮะ
คุณเล็ก
เล็กครับผม
อ๋อคุณเล็กสนามบินน้ำโอ
คุณเล็กครับ
อ่าอ่าอ่า
จำเสียงวันนี้เสียงทำไมหนุ่ม
เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิม
เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิม
เสียงหนุ่มกว่าเก่าจำไม่ได้ฮะเสียงหนุ่มนะ
อ่าอ่า อ่า
อ้าวมีเรื่องอะไรขำๆวันนี้ครับคุณเล็กครับ
อ่าของผมมี
จัดมาครับ
ครอบครัวหนึ่งนะฮะ
ครับ
เขามีผัวกับเมียแล้วก็มีคนใช้อยู่คนหนึ่ง
ครับ
อ่า
ก็อยู่ตามต่างจังหวัดนะฮะ
อยู่ต่างจังหวัด
เขาก็เลยแบบว่า มีวันเขาก็จูจีกันอยู่สองคนผัวเมียนะฮะ ทีนี้ไอ้คนใช้เนี่ยเขาก็ไปแอบดู ไอ้ เมียเขาถามผมว่าเออพี่เวลาผู้ชายมีอารมณ์ในหน้าตามจะเป็นยังไงนะ สังเกตดูใบหน้าจะเป็นไงผัวก็บอกอ๋อ หูจะกลางๆครับหูจะกลางๆนะแต่ผัวก็ถามแล้วผู้หญิงนะผู้หญิงอะ
อ่า
มีอารมณ์เป็นยังไง ผู้หญิงเขาก็บอกอ๋อตาจะปรือๆนะฮะ
อ่า
ผู้หญิงตาจะปรือผู้ชายหูจะกลาง
อืม
กันนี้ก็อยู่เขาก็ ทำกิจกรรมของเขาจนเสร็จนะฮะ
ครับ
ไอ้เมียเขาบอกว่าพี่ ทำไมไม่ลงสักทีอ่ะเป็นตะเข้กบดานอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
ผัวเขาบอกเดี๋ยวสิแช่เย็นๆสักเดี๋ยวนึงอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
เขาบอก
ยังไง
ก็พอดีก็
อ๋อไม่ได้ปิดเสียงทีวี
จบกันไปอันนี้ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งบ้านก็อยู่ใกล้ไอ้ ใกล้แม่น้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็มีไอ้เรือปลาทูเขาพายผ่านมาเขาบอกปลาทูเนอปลาทูเนอใช่ไหมฮะ
เรือประตู ครับ
ครับ
ผัวเขาก็อยากกินปลาทูเขาบอก บอกเมียแล้วเดี๋ยวไปซื้อปลาทูมากินดีกว่าเลือกที่มันเป็นตัวเมียตัวเมียมันไข่มันเยอะดีเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
อ่า
เมียเขาบอก แล้วจะรู้ได้ไงตัวผู้ตัวเมียมันเป็นไงอ่ะ
เออ
อันนี้ไอ้คนใช้ก็นั่งอยู่หัวสะพานก็บอก อ้าวตัวผู้ก็หูกลางๆไงแล้วอย่างเงี้ยตัวเมียก็ตาปรือ
อ่า อ่า
ไอ้ผัวเขาได้ยินไอ้นี่มันแอบดูกูนี่หว่า
เขาเลยรู้เลยว่าแอบดูนะ
ยัวก็ถีบตกน้ำไปเลย
อ่า
เขาก็ยังยั่วไม่หายก็บอกมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ่า
ไอ้คนใช้บอกว่าเดี๋ยวขอแลกแช่ได้เย็นๆสักพักหน้าก็มาอย่างงี้
อืม แชร์เล่นเย็นดีนะ
แช่เย็นมาก่อนนะ
ดนตรีมา
มา
อ้าว
ตะแรมตะแรมตะแรม
อ่า อ่า
คนใช้แอบดูเหรอ
คนใช้แอบดูดิบอก
ใช้แอบดู
อ๋อ
แช่เย็นสักพักก่อน ขอบคุณคุณเล็กสนามบินน้ำนะ
<laughs>
ครับ
ครับผม
ครับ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 
นนทบุรีขอบคุณที่มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ท่านเราฟังกันนะครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเรียนนิดนึงว่า
ครับผม
เวลาจะโทรศัพท์เข้ามาขอบคุณครับสวัสดีครับเวลาโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยนะฮะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ
กรุณาหลีเสียงทีวีลงเลยนะฮะ
หรือปิดไปเลย
ฟังเสียงทางโทรศัพท์เอานะครับอย่าไปฟังเสียงทางทีวีเดี๋ยวมันจะสะท้อน
อ่า สะท้อน
สะท้อน
มันจะดีเลย์
ครับผม
อ่า
ครับผมฟังทางโทรศัพท์เอาก็แล้วกันเด้อ
ครับผม
ครับ
ครับ
อะไรเนี่ยถ้าหมู่บ้านซื่อตรงบางบัวทองน้ำท่วม
เออช่างนุช่วยบอกด้วยครับ
ของช่างนุเนี่ยช่างนุช่วยบอกด้วยครับเฮชัย
อืม
อืม
อ๋อเฮชัยช่างนุแฟนคลับประจำขอบคุณช่างนุเฮชัยนะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
มีอีกสาย
สายหนึ่งมาแล้วใช่ไหม
มาสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
มาคุณเดชา
คุณ
ใช่ไหมเอ่ย
ฮะ
จากไหนครับเนี่ย
น้องต้นไงครับ
อ๋อน้องต้น
น้องต้นโอ้น้องต้นจากประจวบคีรีขันธ์
โอ้น้องต้นนี่โทรบ่อยในช่วงนี้นะ
ชอบน้องต้นชอบแล้วดูรายการเพราะปิดเทอมนี่ใช่ไหม
อ่า
ครับ
ครับผม
มาน้องต้นมีอะไรเล่าวันนี้
มีอะไรจะถามหรือจะเล่า
ถามเหมือนเดิมครับ
ถามเหมือนเดิมมา
ถามเหมือนเดิมนะ
เอาละ
เอามา
เมื่อวานนี้ถามไฟดับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ถามต่อนะ
มา
ถามต่อ
ถามว่า ถ้าไฟแช็กไปจุดทั้งสามอย่างแล้วนะครับ แล้วอะไรจะสว่างที่สุดครับ
ถ้าไฟแช็กไปจุดทั้งสาม
จุดทั้งเทียน
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เทียนเล็ก
มีอะไรบ้างนะทีแรกทวนหน่อยมีอะไรบ้าง
เทียนเล่มเล็กครับ
เทียนเล่มเล็ก
เล็ก
เทียนเล่มใหญ่
แล้วก็ตะเกียง
แล้วก็เทียนเล่มใหญ่แล้วก็ตะเกียง
อืม
ใช่
ถ้าไฟแช็กไปจุดแล้ว
อืม
อะไรจะสว่างกว่ากันเหรอ
ครับ
อ๋อ
สามอย่างเป็นพี่ตอบอะไร
ตะเกียง
อ่ะ
ตะเกียงสว่างกว่า
คุณบุ๊ท
อะไรสว่างกว่ากัน
อืม
เอาเทียนละกันเทียนใหญ่เทียนใหญ่
เออ
อ่ะ
เทียนเล่มเล็ก
ไม่ใช่ครับ
อะไรฮะ
เทียนเล่มเล็กหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
ไฟแช็กสว่างสุด
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
เฮ้ยใช่คุณอันคุณอันปุ๊กอะ คุณอันปุ๊กอะ
เออ
ตกลงไอ้สามอันนี้ไม่เกี่ยวเลย ไฟแช็กสว่างสุด
สว่างเพราะไฟแช็กจุดก่อน
ใช่ไหม ใช่ไหมต้นไฟแช็กสว่างสุดเลยเหรอ โอ้โหขนาดนี้มั่วถูกกันเนี่ยนะ
โอ้โห
มีคำถามไหมมีคำถามไหม
ขออีกหนึ่งกระเบื้อง
มาถามมาหนึ่งมา
โรงพยาบาลอะไรไม่รับทำคลอดครับ
โรงพยาบาลอะไรไม่รับทำคลอด
เป็นพี่ตอบโรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลอะไรไม่รับทำคลอดเดี๋ยว
โรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลประสาทอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โรงพยาบาลอะไรบุ๊ท
โรงพยาบาลสงฆ์
ไม่ใช่ครับ
โรงพยาบาลสงฆ์ก็ไม่ใช่เหรอ
โรงพยาบาลสัตว์
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
แล้วโรงพยาบาลอะไรไม่รับทำคลอด
โรงพยาบาลยันฮีครับ
ยันฮีใช่เพราะคลอดไม่ได้
โอเควันนี้น้องต้นไม่จ้าบมากเลยคำถามนี่จ้าบมากเลยโอ้โห
ดี โรงพยาบาลยันฮี
โรงพยาบาลยันฮี
ดีจริง
นะ
ขอบคุณมากน้องต้นขอบคุณมากนะ
ครับ
ครับนอนหลับฝันดีอย่าเพิ่งนอนนะดูรายการจบก่อนนะ
ครับ
ครับผม
ดูจบทุกวันแหละครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากน้องต้น
ชวนเพื่อนๆดูด้วยนะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแหมโรงพยาบาลอะไรทำคลอดไม่ได้
ยันฮี
โรงพยาบาลยันฮี
โอ้แน่นอน
เพราะอะไร
เพราะมันยันอยู่ไงพี่
พี่ยัง
ถามทำไมล่ะ
พี่ยังถามอีกเหรอ
ยันไว้ยันไว้
ใช่มันคลอดไม่ได้
สาวศรีราชาบอกไปช่วยน้ำท่วมที่สระแก้วเหรอครับสาวศรีราชานะไปช่วยน้ำท่วมที่สระแก้วฮะ
ครับผม
ทักทายสามหนุ่มหล่อเลือกได้พี่ตาครับเอามาอีกแล้วครับ
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณอะไรครับผม ปิดเสียงทีวีก่อนปิดเสียงทีวีก่อนนะฟังทางโทรศัพท์เอานะครับ
นะคุณหนูครับ
อ๋อนะหนูนะหนูศรีสะเกษนะ
ครับ
นะหนูศรีสะเกษน้ำลดหรือยัง
น้ำท่วมนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะ
น้ำท่วมนิดหน่อย
ท่วมนิดหน่อย
น้ำท่วมก็ขำนะหนู
นะหนูมีอะไรเรื่องขำจะเล่าครับวันนี้ครับ
มา
ครับอยากเล่าเรื่องขำเรื่องหนึ่งครับ
เอามา
เรื่องไม่อยู่ว่า คุณยายไปหาคุณหมอ
ครับ
คุณหมอก็ตรวจแล้วคุณหมอก็เลยสั่งว่า คุณยายปวดท้องเนี่ยคุณยายก็จะให้ยาคุณยายไปกินนะสามเวลา ยายกินสามเวลาแล้วคุณยายต้องกินข้าวต้มสามเวลานะ ถ้าไม่หายอีกวันสองวันให้มาหาหมอ ดูได้วันสองวันคุณยายก็แจ้นมาหาหมออีก โอ้ยคุณหมอ อาการมันแน่นมันจุกเลยกินแต่ข้าวต้มสามเวลานี่มันไม่หายมันไม่ดีขึ้นเลย นี่คุณหมอก็ว่า
สงสัยนะ
ให้คนอื่นไปกินมีแต่ดีขึ้น ทำไมคุณยายนี่มันแน่นจุกขึ้นมัน เอ๊ะคุณยายทำข้าวต้มยังไงคุณยาย โอ้ยก็คุณหมอบอกให้ทำข้าวต้มกินสามเวลาดิฉันไปเอาไปเก็บใบตองมาแล้วก็มาห่อข้าว ใส่ไส้กล้วยมันก็ต้มมันสุก แล้วก็เย็นแล้วก็ขึ้นมากินสามเวลานะ อุ้ยคุณหมอว่าไม่กินข้าวต้มอย่างนั้น ให้คุณยายเนี่ยเอาข้าวสารใส่หม้อแล้วก็ต้มให้มันเปื่อย
อ๋อ
อืม
ให้คุณยายกิน
อ่า
กินสามเวลา คุณยายกินข้าวต้มอย่างนั้นมันไม่ใช่ข้าวต้มนะ อ้าวเนี่ยนั่นบ้านฉัน มันเรียกข้าวต้มที่คุณหมอพูดมันข้าวเปียกบ้านฉันเรียกข้าวเปียกข้าวเปียกทำไมไม่บอกให้กินข้าวเปียกคุณหมอ
อืม
เออ
เออมา
โอ้คนอีสานคนบ้านนอกอะนะ คนอีสาน
เขาไม่เข้าใจอะนะ
นะครับ
ให้กินข้าวต้มกุ้ยแต่ไปกินข้าวต้มมัด
อ่า เออ ขอบคุณนะหนูนะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
นะหนูเมื่อกี้เห็นเอเวจากช่างนุมาบอกว่า
ครับ
บูเนี่ยเอาหนวดออกจะดูหน้าเด็กนะ
อ่า
จริงเหรอฮะ
แต่ถ้าตัดหูสองข้างก็จะดีครับผม
ครับผมก็เป็นปลาไหลเลยพี่บ้าเนี่ยใครไปตัดหู
ฮะ ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาหนวดผมไปแปะที่พี่โอเลี้ยงดีป่ะ
เออดี
อ้าวเดี๋ยว
เขาบอกว่าหนุ่มฉันอ้าวมาแล้วอ้าว
เอ้า มีสายหนึ่งครับ
สายหนึ่งมาเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับผม
รังสรรค์ครับ
คุณรังสรรค์โทรจากไหนครับ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิชัยภูมิโอ้
โอ้
ชัยภูมิไปไหนน้ำท่วมบ่
เอากำลังลงครับผม
อ๋อลดแล้วเนาะ
ชัยภูมินี่
ดอก
คุณรังสรรค์
ฮะ
ดอกกระเจียวบานยัง
เอาดอกกระเจียวเหรอครับ
ครับ
ครับ
บานจะกำลังลงครับ
โอ้บานกำลัง
อ๋อ
โอ้บางกำลังลง
ลง
โอ้ย
ยังไงบางกำลังลงผมงง
น้ำมันท่วมครับ
น้ำ
โอ้น้ำ
อ
ท่วม
ท่วม
๋อ
ชัยภูมิเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวงามๆหลายห้อง
ครับ
หลายมอง
คืออะไรมั่ง
ไหลมอง
ผาหำหดผาหม้อหำตั้ง
อ่า อ่า
ฮะ
แล้วก็มีไปทุ่งดอกกระเจียว
มีพามหด
อ่า
มีครับผมอ้าวคุณรังสรรค์
อ๋อ
อ้าวเคยมาแล้วครับผม
อ่าฮะ
เคยไปเปล่า
โอ้ยบ้านผมก็อยู่บ่ใหญ่เนาะ
เคยผ่านกันอยู่
โอ้ใหญ่คนโคราชเด้อ
บ้านผมอยู่บ่ใหญ่อยู่ติดชัยภูมิผมไปดูยังญาติพี่น้องอยู่แถวนั้นครับ
เออ อ่า
อ้าวคุณรังสรรค์มีเรื่องไหนสิบอกฟังครับผม
ครับ
เรื่องขำๆครับ
ปิดเสียงทีวีก่อนปิดเสียงทีวีก่อนคุณรังสรรค์
เอาฟังทาง ครับ
อ่าครับผม
อ่ะ
ปิดทีวีฟังทางโทรศัพท์เอานะครับ
อ่า
ครับ
เอาจะเอาเรื่อง ครับผม
อ่า
เอาฮาเลยครับเอาฮาเลย
เรื่องอะไร
เอาเรื่องอะไรก็เอาเลยครับผม
อ่า
เอาเรื่องฮาครับ
เอาคำถามก่อนแล้วกันครับ
ครับผมได้ครับ
มา
เอาน้ำอะไรให้ชีวิตครับ
น้ำให้ชีวิต
น้ำอะไรให้ชีวิต
น้ำบริสุทธิ์
น้ำ
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดผมจะตอบว่า น้ำท่วมวัดพระไม่อยู่แล้วให้ชีวิตนี่ได้ไหมครับ
โอ้น่าจะใช่ครับ
คุณหลันเล่นคุณรังสรรค์ซะแล้ว
เอาคำถามยากๆเลยดิ
เอาอีกนิดนึงเอา
อ้าวไม่เอามีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกไหมครับ
อ่าฮะคราวนี้อันนี้อาจจะติดทะเลติดเรื่องทะลึ่งนิดนึงนะ
เอามา
อย่าทะลึ่งมากนะ
อ่าไม่มากครับแล้วแต่จะคิด
ถ้าทะลึ่งก็ดูด ถ้าทะลึ่งดูดออก มา
นะครับ
ครับ
อ่า
มีเศรษฐีคนหนึ่งนะมีลูกสาวสามคน
ครับ
ครับ
คราวนี้เศรษฐีเนี่ยเป็นคนที่ขี้เหนียวมากๆเลย
อืมอืม
อ่าอ่า
นะฮะ ขี้เหนียวมากๆเลย ลูกสาวคนที่หนึ่ง มีชายมาขอ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน
อืม
เดี๋ยวรอแต่งพร้อมกันเลย
แต่งพร้อมกัน3คนเลยนะ
พอดีก็รอไปอีกสักเดือนสองเดือนเกือบปี
อืม
มาขอคนที่สอง
ครับ
อ่ะโอเคลูก โดยชาย เศรษฐีเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เหนียว
อืมอืม
อ่า
เอางี้ลูก
อ่า
เราจัดงานใหญ่โตเลย
อ่า
แต่งกันทั้ง สามคนเลยพี่น้องเรานี่
พร้อมกัน
อ่าอ่า
อ่า
โอเคโอเคเนาะ
ครับ
เรารอไปอีกก็ประมาณเกือบครึ่งปีปีกว่าและปีครึ่ง
ครับ
ครับ
มาขอลูกสาวคนเล็ก
เออเออ
อ่า แต่งงานกันเลยลูก
เออเออเออ
พอแต่งงานเสร็จปั๊บ
อืม
จัดงานแต่งใหญ่โตมโหฬารเลยครับ
ครับ
อ๋อ
จัดเลี้ยง3 วัน 3 คืน
โอ้
เออ
พอถึงวันส่งคืนเข้าหอ
โห
ส่งตัวเจ้าบ่าวเข้าหอ
ใช่ทั้ง
อ่า
เป็นไงมั่ง
เจ้าสาวเจ้าบ่าวครับ
อ่าอ่า
แขกเหรื่อกลับบ้านครับผม
ครับ
เออเออ
ขอแขกเหรื่อกลับบ้าน อ้าวฝ่ายที่เป็น อะไร
เจ้าสาว
เป็นอะไร
แม่
เจ้าสาว หรือเจ้าบ่าว
ฝ่ายที่เป็นแม่ครับแม่
เป็นแม่
อ่า
ฝ่ายที่เป็นแม่ห่วงลูกสาว
ครับ
อ่า
เออ
ที่ไม่เคยออกเหล้าเข้าเยือน
อ่า
อ่า
เออ เออ
ออกเหล้าออก
เข้าเยือน ฮะ ก็ออกไปตามดูลูกสาวแต่ละคน
ไม่เคยออกเหล้าเพราะ เพราะจะอดเหล้านะ
เออ
อดเหล้าเออ
ครับผม ก็ไปเดินดูตามใต้ถุนบ้าน
เออเออเดิน
อ่า
ไปฟังเสียงไป
ดูตามใต้ถุน
แม่สำรวจไงสำรวจ
ฟังเสียง
ฟังเสียงเอา
ไปฟังเสียงคนที่หนึ่ง
ครับ
โอ้โหร้องไห้สะอึกสะอื้น
อ่า
อืม
ร้องเป็นวักเป็นเวรไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนทั้งคืน
ครับ
เออเออ
โอ้มันจะเป็นอะไรเนาะ
อันนี้ อันนี้คนแรกนะ
ไอ้ลูกสาวเราเพิ่งเข้าหอคืนแรกมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะ
เออเออ
อืมอืม
โอ้ จังมันเถอะ
อ่า
ไงมันก็มีครอบมีครัวแล้ว
ครับ
เออ
เดินไปที่ถุนคนที่สอง
อืม
เออ
เป็นไงบ้าง
เดินไวๆหน่อยได้ไหมครับ
ไอ้คนที่สองนี่หัวเราะชอบใจตบมือโอ้
เออ เออ
ย
เอ้า
เออเออ
หัวเราะครื้นเครงสนุกสนาน
เออเดินไวๆหน่อยเดินไวๆหน่อยจะได้ถึงคนที่สามอืม
อ๋อ
คนที่สามเป็นไง
พอถึงคนที่สามปุ๊บเงียบปิ๊บ
อ่า อืมเออ
เงียบกริบเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยมันสงสัยมันคงเข้านอนแล้วล่ะ
เออเออ
อ่า
พอตื่นเช้ามาไอ้ลูกเขยทั้งสามออกไปช่วยพ่อตาทำนาไปหา ปูหาปลาหาสัตว์
หาปลาหาอะไรก็ว่าไป
ก็ว่ากันไป
มากิน
ครับ
ก็มานั่งคุยกับลูกสาวทั้งสามคน
เออเออ
อืม แม่สงสัยอะนะ
อีลา
แม่สงสัยเลยทำไมเมื่อคืนนี่คนแรกเอาแต่ร้องไห้
แม่สงสัย
อ่า
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
อ่าแล้ว
แล้วคนแรกว่าไงมั่ง
อ้าวอีลา
อืม
มึงเป็นอย่าง
อืม
เขา แต่งงานมือแรกคือห้องไห้เบิดคืนมัน
เออ
เออ
อ่า
เออเออ
เอา
เออเออเอา
อีแม่บอกว่าเสียของฮักของแพงน่ะให้ห้องไห้เด้
อืม
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ถ้าเกิดเสียของรักของแพงของที่เราหวงเนี่ยนะ
เออ
อ่า
ให้ร้องไห้ไว้ก่อน
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ไอ้คนที่สองนี่ทำไมมีแต่
อ่า
เสียงหัวเราะ
เอา ก็อีแม่บอกว่าค่อนเจอของถือใจ
อ่า
ถือฮักถือแพงให้หัวเราะแห้งๆเด้วะ
อ๋อถ้าเกิดเจออะไรที่ชอบเนี่ยหัวเราะไว้
ถูกใจหัวเราะไว้
ใช่ครับใช่ถูกใจให้หัวเราะไว้
อ้าวแล้วคนที่สามทำไมเงียบกิ๊บอะครับ
เอา อันแม่บอกว่าอันแดงเข้าปากไว้อย่าห้ามพูดห้ามเสียงดังเด้วะ
อ๋อถ้าเกิดอะไรอยู่ในปากห้ามพูด
ตะรำตะรำตำตำ
อืม
ตะรำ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 ตำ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 
อืม อืม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คงหิวนะ
อ่ะ
กินข้าวกันตอนดึกอะ
กินข้าวกัน
กิน
ผมว่า
ตอนดึก
ข้าวกันนะขอบคุณคุณรังสรรค์นะจากชัยภูมินะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับแต่เรื่องจริงๆครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ดูบ่อยไหมไม่รู้
ก็ ฟังก็สนุกแต่ว่าปูยาวไปนิดนึงเพราะถ้ากระชับเราจะฮากว่านี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ้าว
ขอบคุณนี่เขาบอกคุณหนุ่มชลาบอกว่าพรุ่งนี้อดดูอีกแล้ว
ครับผม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
3 วันเลยคุณหนุ่มชลาใจเย็นเดี๋ยวเราก็ได้คุยเจอกันตลอดนะจันทร์ถึงพฤหัส
ครับผม
ครับ
พักผ่อนบ้างก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
เมื่อกี้มีหลานสาวทักทายด้วยน้องเบส SMS บอ
ว่าไงฮะ
ว่าง
กว่าสวัสดีคุณลุงโอเลี้ยงลุงอั๋นลุงบูธ
น้องเบส ครับ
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 นะครับผม
ผม
สวัสดีน้องเบสนะ
อ่ะ เดี๋ยวคลิปสวยๆมาแล้วคลิปสวยๆ
ครับผมช่วงหน้า
<laughs> ช่วงหน้าครับคลิปขำๆรอท่านอยู่ครับช่วงนี้พักสักครู่นึงครับผม
ครับ
ครับ